สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็จะ ลงหมุนนะครับไปทำกิจกรรมนอกบ้านอีกหนึ่ง รายการ หรืออีกหนึ่ง กิจกรรมนะครับคือช่วงนี้นะครับ ทุกปี ในช่วงที่มีฝนตกนะครับแล้วก็มีความชุ่มชื้น กิจกรรมที่จะต้องทำทุกปีคือการตามล่าหามอส มอสคือพืชชนิดหนึ่งนะครับที่จะนำมาปลูก แล้วก็เอามานำมาตกแต่งไม้ประดับ นะครับมอสเป็นพืชชั้นต่ำที่มีลักษณะเป็นผืนสีเขียวปกคลุม เกาะตามพื้นหินนะครับแล้วก็มีดินผสมอยู่บ้างนะครับเวลาวันไหนฝนตกหรือช่วงฤดูฝนมีความชื้น มอสก็จะมีความ สวยงามนะครับช่วงนี้ทุกหนึ่งปีในช่วงฤดูฝนนะครับก็มีกิจกรรม ตามล่าหามอสนะครับกับกัลยาณมิตรเหมือนเดิมนะครับสองปีที่แล้วเอ่อเนื่องจากว่าตามสวนสาธารณะหรือตามอุทยานนะครับที่มีมอสเขาปิดทำการเนื่องจากสถานการณ์โควิด ตอนนี้นะครับโควิด ก็ เริ่มจางนะครับหายไปแล้วก็เป็นโรคประจำถิ่นละ แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ ก็จะ เริ่ม ปัดฝุ่น การ เพาะมอสหรือการตกแต่งมอสในสวนไม้ประดับ อันดับแรกนะครับก็จะต้องไปรับกัลยาณมิตร เหมือนทุกเคยที่เคยไปด้วยกันมานะครับที่บ้าน นะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมช่วงกลางๆเกี่ยวกับการตามล่าหามอสนะครับก็จะนำมานะครับนำมา เสนอให้ทุกท่านได้ชมกันครับเดี๋ยวขออนุญาตไป รับคุณกิฟซี่นะครับที่บ้านก่อนนะครับผม โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณกิฟซี่ ชีพจรรองเท้ากันเนาะแล้วก็เราไปหามอสกันที่เราเคยไปกันที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ที่เขาโต๊ะพญาวังค่ะ
อ่าโอเคตัวพญาวางแล้วก็อีกที่หนึ่ง
แล้วก็น้ำตก น้ำตกอะไรนะ
น้ำตก
ปาหนัน
อ่าไม่ใช่อะไรอะยาโรย
เอายาโรยขอโทษค่ะ ยาโรย
ยาโรยก็โอเคปัจจุบันเราก็เคยไปมาแล้วแต่มันมันเหมาะกับการเล่นน้ำคุณกิฟซี่
อืม
เดี๋ยวนะครับคุณกิฟซี่สุดเดิมเนาะ
ค่ะ
เวลาเราไปไหนเราก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เอออยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ที่ มุมมองในการติดตามเรื่องราวของเราครับก็จะได้ดูว่าสถานที่ที่เราไปถึงเนี่ยลักษณะภูมิประเทศลักษณะของ location
อืม
เป็นรูปแบบไหนเนาะบางทีเราคุยไปแล้วก็ผู้ชมได้ชมไปก็ได้เห็นภาพรวม
ใช่
แล้วก็จะได้ติดตามเราไปเรื่อย
อืม ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะ
ๆเออใช่คุณกิฟซี่
อืม
ตอนนี้คุณกิฟซี่บอก เอฟ ซี เราหน่อยสิจ๊ะ
เนี่ยค่ะ
ว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่โต๊ะเขาโต๊ะพญาวังนะคะ สวนสาธารณะของจังหวัดสตูล เนี่ยอีกนิดเดียวก็จะเลี้ยวเข้าแล้วค่ะ เส้นเนี้ยเส้นตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้าย อืม
อะไรเป็นจุดเด่นของที่นี่คุณกิฟซี่ ลิงไหม
อื
เกี่ยวไหมลิงเกี่ยวไหม
ม ลิงก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งแต่ว่า ไม่พึงประสงค์ก็
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมขับชมก่อนรอบเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราค่อยตั้ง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 กิจกรรมของเราคือการเก็บมอสเนาะ นะตอนนี้ก็ถือว่าพาชมก่อน สองข้างทางนะครับก็จะมีภูเขาก็ลำคลองนะ
อืม
ลำคลองมีน้ำแม่น้ำตลอดสายลำคลองนี้ก็จะไหลลงสู่ทะเลปากอ่าวที่ตรงที่เราไปหา เราชอบไปถ่ายรูปกันตรงนั้นตำรัง
ตำมะลาง
นะฮะจากตำรังก็โอ้สวยจังเลยครับเนี่ยเห็นไหมสวนสาธารณะที่จะสะอาดนะครับแล้วก็ร่มรื่น นะครับทัศนียภาพก็ปกคลุมด้วยต้นไม้นะ นะโอเคนั้นก็เดี๋ยวจะพาคุณกิฟซี่ไปหนึ่งรอบพร้อมกับเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใน ช่องของ Organic Cleanfood กิฟซี่ดูในนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษพร้อมกัลยาณมิตรนะครับ ก็กำลังกำลังถึงน้ำตกจุดพิกัดน้ำตกยาวโรยนะครับตรงระหว่างทางนะฮะต้องสังเกตดีๆป้ายจะเล็กมากถ้าใครมานะครับ ก็นะครับตอนนี้เราถึงป้ายเนาะน้ำตกยาวโรยให้ตรงเข้าไป นะครับพื้นที่ยังเขียวเป็นป่าสมบูรณ์เนาะคุณยิปซี่เป็นอุทยานเนาะ
สวยมาก งาน
อุทยานอุทยานน้ำตกยาวโรย นะครับป่ายังสมบูรณ์นะครับรอบข้างก็มีสวนยางของชาวบ้านมีต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วก็ข้างในก็เขาลูกข้างหน้าที่เห็นอยู่นะครับเป็นเขาที่จะมีน้ำตกชื่อว่าน้ำตกยาโรยแต่คำว่ายาโรยนี้
แปลว่าอะไร
แปลว่าเรายังไม่รู้ต้องไปหาความหมายนะคุณยิปซี่เนาะ
ค่ะ
เรามาก็
น่าเป็นภาษาอีสาน
ไปไหนไปยาโรยไปไหนไปยาโรยรู้แต่คำว่ายาโรยแต่ยังหาความหมายไม่ได้เดี๋ยวยังไงก็ได้ความหมายก็จะบอกในคลิปต่อไปนะครับ เห็นไหมคุณกิฟซี่ไหมชาวบ้านหลักๆเนาะ โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรามีน้ำภูเขาสวนยางหว่างไกลจะไปไหนก็เจอสวนยาง <laughs> ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำสวนยางนะ แล้วก็มีประมงบ้างตามชายฝั่งทะเลของอันดามัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะถึงจุดพิกัดตามล่าหามอสแล้วเราจะได้เจอมอสเอามอสไปทำสวนถาดมอสนะคุณกิฟซี่นะ เอาไปทำไม้ประดับปกคลุมแล้วก็ไปทำดิน peat moss ทำดิน peat moss ด้วย นะครับเดี๋ยววันไหนทำดิน peat moss ที่เอามาเพาะต้นกล้าเมล็ดพืชผักนะครับบอกว่าเมล็ดผักเวลาปลูกในดิน peat moss จะขึ้นดีคุณกิฟซี่ขึ้นง่ายด้วย นะครับเดี๋ยวก็จะตามโอ้กิฟซี่สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับจากที่เราได้พูดคุยต้นคลิปนะครับที่เรา ให้ชมภาพระหว่างการเดินทางนะครับแล้วก็พาไปที่เขาโต๊ะพยาวัง นะครับเนื่องจากเขาโต๊ะพยาวังเราเก็บมอสไม่ได้เนาะ
ไม่ได้มันยังแบบยังต้นไม่เต็มที่อ่ะโตไม่เต็มที่
ใช่ครับเหมือนที่คุณกิฟซี่บอกว่ามอสที่เขาโต๊ะพยาวังครับตัวไม่เต็มที่นะครับสของมอสนะครับ
นี่ที่ยาโรยนะคะ
ที่ที่น้ำตกยาโรยครับเนี่ย
ตัวอย่างอืม
นี่คือตัวอย่างเดี๋ยวเราจะเก็บมอสลักษณะอย่างนี้นะครับไปทำเป็นสวนถาดญี่ปุ่นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำเป็นไม้ประดับประดับอ่าไม้เป็นเป็นมุมของไม้ประดับนะครับผม
อืม
แล้วก็คุณกิฟซี่เรามีอะไรมาบ้างวันนี้ที่จะเก็บมอสกัน
นี่แผ่นอะไรนะแผ่นที่ที่ตัด
อ๋อเดี๋ยวเราใช้แผ่นนี้นะครับแผ่นอะคริลิก
อ๋อ
นะครับจะใช้แซะมอสนะครับแล้วก็จะเอาได้ให้ได้เยอะที่สุดที่ได้นะครับแล้วก็จะไปปลูกด้วยเอาไปจัดสวนด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปนะแล้วก็มีถาดใส่มอสนะครับผมแล้วก็ ใน อี พี ที่สองเมื่อเราเก็บมอสไปแล้วเดี๋ยวเราจะจัดสวนมอสให้ทุกท่านได้ดูเนาะ
อืม
นะครับเอามาเป็นปกคลุมดินด้วยแล้วก็ไปปลูกบนสวนด้วยแต่เดี๋ยวจะพาไปดูมอสกันเนาะ ไปครับคุณยิปซี่
ไปกันค่ะ
ไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูมอสนะ ออกตรงง่าย นี่ตรงนี้เหรอ ไปตรงปลายมันจะเข้าง่ายเลย เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็มาถึงจุดพิกัดมอสนะครับผมแล้วตอนนี้เราจะใช้เครื่องมือนะครับแผ่นอะคริลิกนะครับที่จะแซะ มอสเพื่อเอาไปปลูกที่บ้านตอนนี้นะครับคุณกิฟซี่นะครับ มุ่งมั่นตั้งใจมากนะครับ ที่จะมอสกลับไปจังหวัดสตูลในอำเภอเมืองกิฟซี่ กะให้ได้กี่กิโลครับ
เอาเต็มที่สุด
<laughs> มาแล้วคุณกิฟซี่บอกเต็มที่นะครับขออนุญาตถ่ายทำคุณกิฟซี่หน่อยนะ นะคุณกิฟซี่เต็มที่เลยนะครับทุกท่านเห็นคุณกิฟซี่ใช่ไหมครับแล้วก็กับแผ่นมอสนะครับตอนนี้คุณกิฟซี่ก็นะครับโอเคเลย คุณกิฟซี่ทำสมาธิไปด้วยเนาะ โอ้คุณคุณกิฟซี่ คุณกิฟซี่จะมีความสามารถมากเลยนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็ ทำสมาธิเต็มที่เลยครับ กำลังใช้เครื่องมือนะครับเอามอสออกจากแผ่นดินแล้วก็ ตอนนี้นะครับเสียงลำธารนะครับน้ำไหล นะครับ อากาศชุ่มชื้นนะครับเนี่ยครับอยากจะบอกว่าจังหวัดสตูลนะครับ ของบ้านเรานะครับจะมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะไม่ว่าภูเขาทะเล น้ำตกนะครับแล้วก็อาหารพื้นเมืองแล้วก็ผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ ไม่ว่าจำปาดะ เงาะสตอก็เป็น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 พืชทางใต้นะคุณยิปซี่เนาะแล้วก็สตอนะครับตอนนี้อ่าจังหวัดสตูลก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกท่าน ได้มาเยือนแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้มาพักนะครับรับประทานอาหารที่อร่อยเอ่อค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงมากครับก็ทุกท่านก็สามารถมาเที่ยวได้ได้วงเงินที่เอ่อไม่ต้องใช้ งบประมาณที่สูงนะครับยังไงก็ จังหวัดสตูลนะครับก็อยากทุกท่าน ได้เข้ามาสัมผัสนะครับธรรมชาติจังหวัดสตูลอาหารที่อร่อยแล้วก็มีกิจกรรมทางทะเลเยอะมากมายหลายอย่างไม่ว่าเกาะหลีเป๊ะไม่ว่าจะดูเหยี่ยวทางทะเลให้อาหารเหยี่ยว เพราะตอนนี้ก็มีกิจกรรมตัวหนึ่งว่าชาวบ้านนะครับก็จะช่วยกันอนุรักษ์เหยี่ยวแดงเอาไว้เราเหยี่ยวเหล่านี้นะครับก็จะบินมาโฉบให้เราได้ดูเวลาล่องทะเล นะครับผมไงก็ ให้จังหวัดสตูลนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งเป็นทางเลือกในการท่องเที่ยวแล้วก็ในการมาพักผ่อน นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของท้าย คลิปแล้วนะครับผมวันนี้ผมกับ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่นะครับเราก็เสร็จภารกิจแล้วเป็นยังไงบ้างคุณกิฟซี่สนุกไหมกับภารกิจวันนี้
ได้เยอะค่ะ
ครับคุณกิฟซี่บอกว่าสนุกนะครับแล้วก็ได้มอสนะครับเยอะพอสมควรเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากได้มอสแล้วเราก็เดินทางกลับในเมืองเนาะแล้วก็เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะรีบไปปลูกมอสนะครับคุณกิฟซี่ชมมอสหน่อยครับ
ใกล้ๆกัน
ผลงานคุณกิฟซี่ครับผมเดี๋ยวนะครับก็ อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษกับกัลยาณมิตรคุณกิฟซี่ได้เก็บมอสไปนะครับ อี พี สองนี้เราจะเสนอการทำ
หมอ
เอ่อถาดไม่ใช่ถาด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 มอสแบบสวนญี่ปุ่น
อืม
นะครับหรือว่าไม้ประดับกับมอสนะครับผมไงขอให้ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามในช่องของ Organic Cleanfood แล้วก็ในเพจ Facebook โจออร์แกนิกด้วยครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษต้องขอบคุณคุณกิฟซี่ด้วยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดี
ที่ร่วมเดินทางนะครับไปทุกที่ แล้วก็ร่วมทั้งสายบุญแล้วก็สายเกษตรกรรมแล้วก็สายผจญภัยนะครับขอบคุณมากคุณกิฟซี่สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีนะคะ